ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านเช่นเคยครับพบกับผม Brighttotech เหมือนเดิมครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Smarthome อีกแล้วนะครับวันนี้ผมมารีวิว product อีกหนึ่งตัวที่ผมซื้อมาลองใช้งานเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์นี้เขาเป็นผู้ผลิตเฉยๆนะครับแต่ว่าด้านในเนี่ยเขาก็คือใช้ชิปนะครับของ Tuya นั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเราพูดง่ายๆเนี่ยมันคือ product นะครับที่เป็นตัว Zigbee Gateway นะครับสำหรับอุปกรณ์ Tuya นั่นเองครับถามว่ารุ่นนี้มีความสำคัญยังไงนะครับสังเกตด้านล่าง ตรงนี้ก็คือ work with Apple HomeKit นะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้อุปกรณ์ Zigbee นะครับของ Tuya ทั้งหมดเนี่ยจะสามารถทำการใช้งานร่วมกับตัว Apple HomeKit ได้นั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ซื้อมาจากร้าน Link Connect นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะก็ซื้อมาใช้งานเองเดี๋ยวมาแกะกล่องให้ได้ดูกันแล้วก็ลองติดตั้งลองใช้งานดูนะครับว่ามันจะ work ไหมครับกับการนำอุปกรณ์ Tuya ทั้งหมดนะครับที่เป็น Zigbee เนี่ยมาใช้งานร่วมกับ Apple HomeKit นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาตัวกล่องของเจ้า Zemismart ตัว Zigbee Gateway นะครับรอบๆกล่องไม่มีอะไรเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ เมื่อแกะกล่องมาอย่างแรกที่เราจะเจอคืออุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นก้อนกลมๆขนาดประมาณฝ่ามือนะครับรอบๆนะครับด้านข้างตรงนี้เนี่ยด้านล่างเขาจะมีในส่วนตัวช่องสำหรับให้ตัวไฟ แอล อี ดี นะครับลอดออกมานะครับตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะในการทำงานนะไม่ว่าจะเป็นการ pairing หรือการเชื่อมต่ออุปกรณ์นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ Homekit Zigbee Hub นะครับตัวนี้จะใช้การจ่ายไฟเลี้ยงอยู่ที่ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์นะครับก็คือสามารถทำการใช้อะแดปเตอร์ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์เนี่ยจ่ายไฟได้เลยนะครับอันนี้ก็กินไฟ ห้า วัตต์เท่านั้นนะครับตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็น Zigbee เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ แล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับก็จะเป็นโค้ดในส่วนของตัวการ pair นะเชื่อมต่อกับ Apple HomeKit นั่นเองนะอันนี้ต้องเก็บไว้ให้ดีนะอย่าลอกทิ้งนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ในการ pairing เข้าแอป Apple HomeKit นั่นเองครับตัวนี้ก็จะมีล็อกนะครับสลักสำหรับทำการยึดกับแป้นติดตั้งเดี๋ยวให้ดูอีกทีในกล่องนะครับอันนี้จะเป็นยางรองกันลื่นนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับทำการรีเซ็ตหรือว่า pairing ตัวอุปกรณ์นะครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะเป็นพอร์ตแลนนะสำหรับทำการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับต่อมานะครับด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี นะสำหรับทำการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วต่อมาเราไปดูอุปกรณ์ในกล่องกันต่อครับด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีโค้ดสำหรับ pairing HomeKit ให้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงตัว Manual User Guide นะครับที่เขาติดมาให้เยอะๆเนี่ยเพราะว่าถ้าไอ้โค้ดตัวนี้หายเมื่อไหร่เนี่ยคุณไม่สามารถทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ตัวนี้เข้ากับตัวแอป Apple HomeKit ได้เลยนะครับต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับตัวนี้จะเป็นคู่มือในการใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าใครใช้ไม่เป็นก็อ่านกันได้นะครับซึ่งเกิดว่าเรามาเปิดดูคร่าวๆนะครับเขาก็จะสอนวิธีการใช้งานกับอุปกรณ์ตัวนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครใช้ไม่เป็นแนะนำให้อ่านคู่มือนะครับหลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเห็นเนี่ยก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับทั้งกับตัวแอป Apple HomeKit เลยหรือว่าคุณจะทำการเชื่อมต่อกับแอป Tuya ก็ได้นะครับจะเป็นแอปตัว Smart Life ของ Tuya นะครับก็สามารถทำการโหลดตรงนี้ได้เช่นเดียวกันมาดูของที่เหลือในกล่องกันต่อครับ ด้านในกล่องนะครับมาดูอย่างแรกเลยคือมีสายแลนนะครับแถมมาให้สำหรับทำการเชื่อมต่อนะครับก็ตัว Zigbee Hub ตัวนี้เข้ากับ network ในบ้านของเรานั่นเองผ่านสายแลนนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายนะครับ ยู เอส บี Type A นะครับ to Micro ยู เอส บี สำหรับทำการจ่ายไฟให้กับตัวอุปกรณ์ Zigbee Hub นั่นเองนะครับความยาวประมาณนึงเลยแล้วก็เป็นสายแบบแบนนะครับแต่ตรงนี้เท่าที่สังเกตว่า ในกล่องเนี่ยไม่ได้มีแถมตัวอะแดปเตอร์สำหรับจ่ายไฟมาให้เพราะฉะนั้นเราต้องหามาใช้เองนะครับซึ่งที่ผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับก็ไปซื้อตัวอะแดปเตอร์นะครับที่ไม่ต้องแพงมากแต่มีมาตรฐานหน่อยนี่โฮโก้นะต่อมานะจะเป็นแป้นนะสำหรับทำการยึดตัวอุปกรณ์ Zigbee Hub ตัวนี้ครับเข้ากับผนังกำแพงหรือว่าอะไรก็ได้ที่คุณต้องการให้มันอยู่กับที่นะครับซึ่งปกติเนี่ยไอตัว Zigbee Hub ตัวอื่นเนี่ยก็คือจะวางเฉยๆเนาะไม่ได้ต้องมีการ mounting ติดตั้งอะไรแต่นี่เขาแถมตัว mounting ติดตั้งผนังมาให้เลยนะถือว่าดีมากๆวิธีก็คือเนี่ยสามารถที่จะเข้าอย่างนี้แล้วก็บิดเข้าล็อกได้เลย มันก็จะยึดกับกำแพงนะครับ ตรงนี้จะมีรูสำหรับทำการยึดน็อตเข้ากับผนังนะครับ ซึ่งเขาก็มาแถมให้ครบเลยนะทั้งน็อตนะครับแล้วก็ตัวพลุกนะครับก็ใช้สว่านเจาะกำแพงแล้วก็ยึดน็อตกับกำแพงได้เลยนะสำหรับใครต้องการติดตั้งเจ้าตัว Zigbee Hub ตัวนี้เข้ากับกำแพงบ้านของคุณนะครับก็สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็แถมให้ประมาณนี้ครบแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวผมไปทำการติดตั้งแล้วก็ลองทำการทดสอบลองใช้งานดูเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ผมก็ทำการจ่ายไฟนะครับให้กับตัว Zemismart Zigbee Gateway เรียบร้อยแล้วนะครับก็เสียบปลั๊กง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวผมมาทำการเชื่อมต่อนะครับตัวอุปกรณ์ตัว Zigbee Gateway ตัวนี้นะครับเข้ากับตัวแอป Apple HomeKit นะครับแล้วก็ตัวแอป Tuya Smart Life ให้ดูกันเลยนะครับผมซึ่งสำหรับตัวอุปกรณ์ Zigbee Gateway ตัวนี้นะครับจะใช้การเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยผ่านตัวพอร์ตอินเทอร์เน็ตแลนเท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้เป็นแบบ Wi-Fi ได้นะครับตัวนี้ก็ต้องทำการเสียบสายแลนให้มันนะเพื่อทำการให้มันเนี่ยเข้าถึงตัวอุปกรณ์ network ภายในบ้านของเรานั่นเองครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็มาทำการ add ตัว Gateway ตัวนี้นะครับเข้ากับตัวแอป Apple HomeKit กันเลยครับ อย่างแรกให้เราทำการเข้าแอป Home นะครับ แล้วก็กดบวก Add Accessory นะครับ แล้วก็สแกน ตัวโค้ดที่เขาให้มานะครับ อย่างอันนี้มันมีอยู่ในคู่มือก็สแกนได้เลยครับ Add to Home นะครับ อ่า แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อ add เสร็จแล้วเนี่ยก็เลือกได้เลยว่าจะเอาตัว Gateway ตัวนี้ไว้อยู่ชั้นไหนนะครับ ตั้งชื่อนะครับ ก็เอาชื่อนี้เลยนะ เนี่ยเรียบร้อยตอนนี้เราก็ทำการ add gateway Zigbee นะครับของทาง Zemismart ที่ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ Tuya เข้ากับแอป Apple HomeKit แล้วนะครับผม เมื่อทำการ add แล้วเสร็จเรียบร้อยนะ ต่อไปเดี๋ยวผมไปทำการเชื่อมต่อ Gateway ตัวนี้นะครับเข้ากับตัวแอป Tuya Smart Life เพื่อ add ตัวอุปกรณ์ Tuya เข้ามาในตัว Gateway Zigbee ตัวนี้กันเลยครับก่อนอื่นก็เข้าไปที่แอป Tuya Smart Life นะครับ กดบวก add อุปกรณ์นะครับ แล้วก็อันนี้รอให้มันหา nearby device นะครับ ถ้าหาเจอมันก็จะ add ได้เลยนี่ อย่างอันนี้ขึ้นแล้วว่าเจอตัว gateway ของเรานะครับ ก็สามารถกด add ไปได้เลยครับ บวกนะครับนี่ ก็รอสักครู่นะครับ ให้มันทำงาน add เข้าระบบนะครับ ซึ่งวิธีในการ add ตัวอุปกรณ์นะครับ ตัว Zigbee ทั้งหลายเนี่ย ให้เชื่อมต่อกับตัว Zigbee Gateway ตัวนี้เราก็ต้องทำการใช้งานนะครับผ่านตัวแอป Tuya Smart Life อยู่ดีนะครับ แต่เมื่อ add เข้าไปเสร็จเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะไปโผล่ในส่วนของตัวแอป Apple HomeKit เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของ Gateway รุ่นนี้นั่นเองนะครับ อันนี้บอกว่ามี Firmware Update ก็กดอัปเดตไปเลยละกันนะครับนี่เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็ถ้าได้อุปกรณ์ไปตอนแรกก็แนะนำให้อัปเดตซอฟต์แวร์ด้วยเพื่อให้มันไม่มีปัญหาในการใช้งานละกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับเนี่ยเมื่อเราทำการจิ้มมาที่ Gateway ให้เราสามารถทำการกด add sub device ได้เลยนะครับ อันนี้แก้ชื่อแก้อะไรได้ แล้วก็ดูเนี่ย device information ต่างๆ ได้นะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าเนี้ยรองรับ third party control คือ Apple HomeKit นั่นเองนะครับ เนี่ยก็จะมีสอนวิธีการ add ซึ่งผม add ไปแล้วนะครับ มาทำการ add sub device กันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าให้เราทำการ เข้าตัว pairing mode กับอุปกรณ์ที่เราต้องการ pair ก่อนนะครับ อย่างเช่น ผมจะทำการเนี่ย add ตัวไฟเนี่ยด้านหน้าของผมอันนี้นะครับ เข้ากับตัว Gateway Zigbee ของผมอันนี้นะครับทำการกดไว้ ห้า วินะครับ มันก็จะทำการเข้าสู่ pairing mode นะครับสำหรับอุปกรณ์ Zigbee ทั้งหลายนะครับ อย่างเนี้ยไฟสีฟ้ากระพริบแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าตอนนี้อุปกรณ์ Zigbee Gateway ของเราเจอตัวไฟของผมที่เข้า pairing mode ไว้แล้วเรียบร้อยก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยกด done ได้เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้แก้ชื่อแก้อะไรได้ อย่างเช่นผมไม่ชอบชื่อภาษาจีนของมันนะครับ ก็แค่ Zigbee อ่า กด done นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เท่ากับว่าผมก็สามารถทำการควบคุมอุปกรณ์นะครับ Zigbee ของผมเนี่ยผ่านตัว Zigbee Gateway ตัวนี้ได้แล้วนะครับ เนี่ยก็สามารถทำการกดเปิดปิดได้เลย อย่างเช่นตอนนี้ไฟผมเปิดอยู่ ผมกดปิดก็ปิดเห็นไหม กดเปิดก็เปิด กดปิดก็ปิด กดเปิดก็เปิด อ่า เนี่ยควบคุมได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถทำการตรวจ Signal Detect ได้นะครับว่าสัญญาณเนี่ยของอุปกรณ์ Zigbee ของเราเนี่ยใกล้กับตัว Gateway ของเรามากน้อยขนาดไหน อันนี้ขึ้น normal ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็คุมเปิดปิดได้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวไปดูนะครับว่าอุปกรณ์ตัว Zigbee ของเราเนี่ยเข้าไปใน Apple HomeKit หรือยังนะครับ หลังจากที่ผมทำการ add Zigbee device เนี่ยเข้ากับตัว Zigbee Gateway ในแอปตัว Tuya Smart Life เรียบร้อยแล้วนะครับ พอผมเข้ามาในแอป HomeKit นะครับ ตอนนี้ก็จะมี device นะครับ Zigbee เนี่ยที่เราทำการ add ให้ไปก่อกับตัว Gateway ตัวใหม่ของผมเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นสวิตช์นะครับ ตรงระเบียงของผมด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็สามารถควบคุมเปิดปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ตอบสนองได้เร็วดีเลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เนี่ยอุปกรณ์ Tuya อย่างตัวสวิตช์ Tuya ของผมอันนี้ก็เข้า HomeKit ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผมไปดูใน Setting นะครับ แล้วก็ตัว Hub Bridge นะครับ เนี่ยนี่นะครับตัว Zemismart Zigbee Hub นะครับ ก็เนี่ยจะมี Accessory เนี่ยหนึ่งอันแล้วก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ ก็เนี่ย ควบคุมได้เลยนะครับ แล้วก็เร็วดีด้วยไม่ต่างจากใช้แอป Tuya Smart Life เลยนะครับ อันนี้หลังจากติดตั้งเสร็จทดสอบลองใช้งานคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ผมขอมาเล่าหน่อยละกันนะครับ สิ่งที่ผมเจอเนี่ยที่แปลกๆนะครับ ก็คืออุปกรณ์ Tuya บางตัวนะครับที่มัน add เข้ากับตัวแอป Tuya Smart Life ได้ก็จริงนะครับ อย่างเช่นเนี่ยสวิตช์หนึ่งแก๊กของผมเนี่ยอันเนี้ยผม add เข้าไปแล้วนะครับ มันควรจะขึ้นไปในแอปตัว Apple HomeKit ด้วย แต่มันไม่ขึ้นครับ แต่ตัว สองสวิตช์ของผมเนี่ยดันขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องรอเวลาสักพักหรือว่ามันเกิดความไม่ compatible กับบาง device หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็บอกไว้เป็นข้อพิจารณาแล้วกันสำหรับใครจะซื้อไปใช้ก็มันอาจจะไม่ได้ compatible ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ทำการบอกไปในต้นคลิปนะครับว่าไอ้เจ้า Zigbee Gateway ตัวนี้มันจะทำให้อุปกรณ์ Tuya ทั้งหมดนะครับที่เป็น Zigbee สามารถทำการใช้กับแอป HomeKit ได้เนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยว่ามันอาจจะไม่ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่อุปกรณ์ที่ support นะครับ อย่างเช่นเนี่ยไอ้สวิตช์หนึ่งแก๊งผมดันใช้ไม่ได้สวิตช์สองแก๊งผมดันใช้ได้ แต่ว่าในแอป Tuya Smart Life เนี่ยคือคุมใช้งานได้หมดนะครับ แต่ว่าจะมีปัญหากับพอ add เข้าไปใน HomeKit เนี่ย device มันไม่ยอมขึ้นมานั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็บอกไว้เป็นข้อพิจารณาแล้วกันตอนใช้งานที่ผมได้ทำการเจอมานะครับ หลังจากที่ได้ใช้งานเจ้า Zemismart Zigbee Gateway ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์ Tuya ที่เป็น Zigbee อยู่แล้วต้องการจะย้ายมาใช้นะครับในส่วนของตัว Homekit นะครับสำหรับคนที่เฮ้ยในบ้านเนี่ยมี Ecosystem Apple อยู่แล้วทั้งบ้านใช้ iPhone อยู่แล้วแล้วต้องการควบคุมอุปกรณ์ Smart Device แบบง่ายๆ ผ่าน Apple HomeKit เนี่ยมันใช้งานง่ายกว่าแอป Tuya Smart Light นะครับก็สามารถที่จะเลือกตัว Gateway Zigbee ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวกลับลาทุกคนไว้ในเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ